จะเป็นยังไงถ้าอพาร์ตเมนต์ที่คุณดูแลอยู่ คือที่พักของเหล่าปีศาจจากฝันร้ายสวีดัสสวัสดีทุกคนครับ คุณอยู่กับผม พี่ลุงหนึ่ง lightkira channel ครับ วันนี้ผมจะกลับมาทำหน้าที่คนเฝ้าประตูในเกม That's not my neighbor กับโหมดแห่งฝันร้ายหรือ Nightmare Mode พลาดเพียงคนเดียวเท่ากับตายทันที หนังสั้นเรื่องนี้เป็นผลงานของ DDD เพื่อส่งเสริมสุขภาพจิต สวัสดี ที่คุณกำลังชมหนังสั้นเรื่องนี้อยู่ เป็นเพราะเราใส่ใจในสุขภาพจิตของคุณ เป็นเรื่องปกติที่พนักงานของเรามักจะฝันร้ายเป็นประจำ เนื่องจากสภาวะทางจิตใจที่มากับงานคนเฝ้าประตู นั่นเป็นเหตุผลที่เราแนะนำให้คุณใช้บริการของแผนกจิตวิทยา หน่วยแพทย์ของเราได้รับการฝึกอบรม เพื่อช่วยให้คุณรับมือกับฝันร้ายได้ โปรดจำไว้ว่าการนอนหลับพักผ่อนคือสิ่งสำคัญเพื่อประสิทธิภาพในการทำงานที่ดีที่สุด เฮนรี่ พนักงานดีเด่นของเรายังแนะนำบริการนี้
ผมลองมาแล้ว ผมโดนมาแล้ว ไม่ได้จวดปะคักเลยครับ <chuckles> ขมตาแหล่มาแล้วกู <chuckles>
เขาใช้มันตลอด แม้ว่าฝันร้ายของเขาจะยังไม่หายไปไหนก็ตาม จงเป็นเหมือนเฮนรี่ ไปหานักจิตวิทยา lightkira channel
โอ้โฮ สภาพ <chuckles> โอ๊ย
เฮ้ยยินดีต้อนรับครับทุกอย่างคือเก่าแล้วล่ะ
ครับผม คือเก่าอย่าบอกสภาพอะคือบ่คือเก่า โอ้โฮ <chuckles> ผู้ใดเนี่ยนี่ หน้าตาเป็นมิตรทุกคนเลย <chuckles> โอ้โฮ คนแรกมาแล้ว
สวัสดีเจ้ามนุษย์
เอ๊ะ สวัสดีครับอ้าย อ๋อ ดวงตา <chuckles> โอ้ จั่งใดก็ขอ ID card นะครับ ลืม ID card ครับ <chuckles>
อ๋อ นี่ ID card ของข้า
หวัดดีนะครับคุณ อิหยังนี่ ควาชิวเปล่าครับผม โอ้โฮ ไม่หมดอายุ 1982 นะฮะ ในใบนี้ก็มีตาปั๊มนะครับ ID ก็มีตาปั๊มบอกว่าอยู่ชั้น 2 ห้องที่ 4
ฉันอาศัยอยู่ในดาวนี้ อพาร์ตเมนต์ของฉันคือห้องที่สี่ชั้นที่สอง
ในใบก็แจ้งว่าจะกลับมาด้วยนะครับเนี่ย เอ้ย ชั้น 2 ห้องที่ 4 ใช่ไหม นี่ไงคุณ อันควาชิว อุ๊ย อันข้างๆนี่พี่ชายหรือว่าผัวครับเนี่ย ป๊าด หน้าตามันก็บ่หล่อแต่ละบ้า ชื่อหยังนี่ คุณยักษ์โสธร ยักษ์โสธรทูตยโสธรสันดอก โอ้ ยโสธร อุ้ย ไกลๆกันเลยครับ สมงกว่ากะฮอดแล้วนะ กลับเข้ามาที่ข้อมูลนะครับคุณควาชิวเขาบอกว่าคุณทำให้เกิดความโชคร้ายได้งั้นเหรอรูปลักษณ์ของคุณมีดวงตาทั้ง9บนใบหน้านับก่อนครบป่ะนี่1 2 3 4 5โอ้9ดวงพอดีเลยครับโอ้โหล็อกแรกทุกดวงด้วย <laughs> แล้วก็คุณนั้นจะล่องลอยบ่ได้งางมาโอ้ลอยแน่นอนโยกขึ้นโยกลงสักขนาดนี้แล้วก็มีเหมือนเป็นวงแหวนบ่รัศมีกระจายเป็นแฉกๆถึงหัวอ๋อ เห็นแล้วไงเหลืองอ๋อยเลยข้างเทิงเอ้ยไม่ใช่เหลืองอ๋อยเหลืองทองดิ <laughs> แล้วก็พูดคุยด้วยกระแสจิตเหรอสื่อสารด้วยกระแสจิตเดี๋ยวนะว่าเขาไม่มีปากแต่เขาคุยกับผมรู้เรื่องได้ไงวะถ้าเอาให้ชัวร์ก็ต้องเช็คชื่อนะคุณควาคราชิวนะอ๋อโอเคชื่อนามสกุลถูกต้องรหัสบัตร6364 6363 เอ๊ะรหัสไม่ตรงนะครับเนี่ยในข้อมูลบอกว่าจะเป็น6363นะครับตรงกลางเนี่ยจะเป็น6364สลับกันกับคู่ทั้งหลังได้นี่อ้าวโตปลอมอู้หูเกือบเชื่อแล้วนะเนี่ย
ข้าระเบื่อจริงๆไอ้เจ้ามนุษย์หน้าโง่ และดวงตาอันโสโครกที่มองแค่ตัวเลขยังผิดพลาดอย่าให้ฉันสูญเข้าใจไหมไม่งั้นฉันจะทำให้แกโชคร้ายไปทั้งชีวิตของแก
เอ้ยอย่าฟ้าวขู่ครับโอ้ยดวงตาผมก็มีสองดวงแต่ว่าผมเบิ่งจังใดก็ผิดครับสินตาน้อยเบิ่งยังไงก็ผิดครับ
แกแน่ใจนะ
แน่สุดๆเลยครับคุณพี่
ไม่เป็นไรงั้นฉันขอตัวแล้วนะ
เฮ้ยจะไปใส่ละมาไปไหนไม่ได้นะพี่มาขอตรงขอโตได้ยังไงกัน
ได้เวลาเหตุงานแล้ว นี่กี่ข้าจะเข้ากัน หวัดดีครับท่านโอ้ หน้าตาแม่บ่มีปากตาตัวตาเมื่อไหร่นั่นล่ะครับเนี่ยแกอยากโชคร้ายกันเหรอไอ้มนุษย์กล้วยเดินได้โอ้ยกล้วยจังไหนล่ะครับเห็ดเหลืองจังซี่มิดเนียนเนี่ยครับนี่เอาละได้วิซ่าบทสวดขับไล่ที่79แซมองมังเทแซมองแซมองแซมองมังเทแซมองแซมองแซมองมังเทฮ่า ว่าเดี๋ยวตัวมีโซ่อยู่บ่
เอาไปอย่างครับ
บางหันไม่หอดแซลมอนมันเทศเด้มาจำว้าแซ่บขนาด
<laughs> บทสวดจากอาจารย์มิลลิ <laughs>
เขาจะเฮ้ย สวัสดีมนุษย์
สวัสดีครับโอ้คุณควาชิวครับบังหันคุณกลับมาแล้วเด้ตรวจสอบรหัสก่อนเลยนะ6364 6363 6463เฮ้ย ID card ถูกต้องมีตาปั๊มอันนี้ก็มีตาปั๊มมันของแท้แท้ๆเลยนี่ผมว่ามีตาทั้ง9ดวงก็ถูกต้องแล้วก็ล่องลอยมาด้วยก็มีไอ้วงแหวนข้างเทิงนะผมก็ยังสงสัยเรื่องกระแสจิตอยู่ว่าใช่ไม่ใช่นะอ่ะผมว่าถูกต้องโตแท้
ทุกอย่างเรียบร้อยดีหรือเปล่าเจ้ามนุษย์
ทุกอย่างถูกต้องหมดเลยครับรูปลักษณ์หน้าตาเอกสารครับ
ถ้าอย่างนั้นแล้วช่วยเปิดประตูให้ข้าหน่อยได้ไหมข้าลอยจนเมื่อยตัวหมดแล้วเนี่ย
เอ้าร้อยโตคือเมอยครับ <laughs> ยังไงก็เชิญได้เลยครับเข้าไปทางไหนได้เลยครับโตแท้แน่นอน โอ้ยดวงตาลักแรก ถ้าผมพลาดเดี๋ยวผมตายได้เลยนะ แต่ผมรอดได้ไง
ไงเจ้ามนุษย์หน้าโง่
โอ้โหตัวนี้มาเอ๊ะใช่คุณอันโดแมนปานดาราโก้ปะครับเนี่ยไม่มีเอกสารนะครับเนี่ย
นี่ไงโทษทีนะเจ้ามนุษย์ <laughs> ข้าลืมนะ
ในเอกสารบอกว่าจะกลับมาอยู่นะครับเอ๊ะซื้อยังเนี่ยคุณเซอร์เบตซิต อ๋อคุณซิดเบตนะครับผม <laughs> ใบไม่หมดอายุนะครับแล้วก็มีตาสายลักษณ์ดีๆด้วยรูปลักษณ์หน้าตาก็น่าจะตรงหรือเปล่าเนี่ยอยู่ชั้น1ห้องที่1นะครับนี่ไงคุณซิดเบตนะครับเขาเป็น Soul Eater หรือนักกินวิญญาณสัมพออยากกินดวงวิญญาณลักษณะมีรอยแผลข้างเทิงศีรษะนั่นไงโดดเด่นเลยครับตรงหัวล้านพอดีเลยจมูกเล็กนะก็ถือว่าเล็กไหมแต่ก็ตรงตามรูปนะเล็กละกันรอยยิ้มที่กว้างกว้างแล้วก็รอยสัก2อันไอ้แดงๆนี่คือรอยสักเหรออ๋อเหรอแล้วก็มีแผลบนโหนกแก้มซ้ายนี่ไงตรวจสอบ ID แป๊บ 332569945968 ID ก็ถูกชื่อก็ถูกนะครับคุณซิดเบต
ตั้งแต่เมื่อกี้แล้วนะไอ้เจ้ามนุษย์ถ้าเจ้าไม่ยอมเรียกชื่อข้าให้ถูกต้องข้าสัญญาเลยว่าข้าจะเข้าไปกินดวงวิญญาณอันโง่เขลา ของแก ถึงแม้รสชาติมันอาจจะดูเฟื่อนๆดูเจือนๆเจ้าโลก็ตามนะ <laughs> แต่ข้าก็จะกินมัน
โอ้ใจเย็นๆครับท่านซิดเบตโอ้ยบอแมนโอ้ยแต่ผมว่าชื่อนี้มันเท่อีหลีเด้ ออกเสียงกันได้ละคุณซิดเบตได้ไหมเอาฝรั่งแล้วจักหน่อยซิดเบตโอเคบอกคุณซิดเบต
วันนี้แกรอดตัวไปนะ
อ้าวมาสิกลับไปครับเชิญครับเชิญถูกต้องครับไปเลย เชิญครับ ไปกี่คนแล้วเนี่ย1 2คนปะเฮ้ย สวัสดีจ้า เจ้ามนุษย์เจ๊มาการเรเต้ใช่ไหมเนี่ย <laughs> แต่รอบนี้ป้าโถโง่ยังครับนะคือมันลายนะครับทั้งหัวมันหัวเจ๊นั่นล่ะ มันมีงูหลายชนิดเลยนะว่าสิเป็นงูสิงงูเขียวงูหางกระดิ่งกุ้งกิ้งเจ๊ขอดูงูของเจ้าได้ปะ <laughs> ว่ามันยาวแค่ไหนโตเต็มวัยแล้วหรือยังจ้า <laughs> เป็นผีแล้วก็ยังจะกินผมอีกละครับเจ๊ <laughs> ตอนนี้อุ้ยเจ๊ก็เปลี่ยนชื่อด้วยนะตอนเป็นมนุษย์ชื่อมาการเร็ตตอนเป็นผีชื่อ ซุปหรือชุบชื่อชุบล่ะเจ๊ชุบนิกุตุรตัสนี่บอกเจ๊มาการเร็ตนั่นแหละชื่อเท่ก็เยอะเลยในใบข้อมูลบอกว่าอยู่ชั้น2ห้องที่3นะครับในเอกสารก็แจ้งว่าจะกลับมาด้วยเอาแล้วไง น่าจะตัวแท้หรือเปล่าเดี๋ยวฮะพักอยู่คนเดียวซะด้วยนะความสามารถของเจ๊คือทำให้อดอยากเหรอคืออะไรคือคำสาปเป็นความอดอยากแรงแค้นงี้เหรอลักษณะเด่นของเจ๊คือมีรอยสักที่หน้าผากกันเหรอแล้วก็มีจมูกที่เล็กมีรอยยิ้มที่กว้างใหญ่ ตามสไตล์ของเจ๊ก็ยังกว้างใหญ่เกือบถึงหูเหมือนเดิมแล้วก็มีงูบนหัว7ตัวงั้นเหรอ4 5 6อุ้ย7ตัวพอดีที่โผล่หน้ามามีลี่ไว้ข้างหลังปะเนาะแล้วก็มีศีรษะกลมบล็อกเท่าที่ผมเช็คทั้งหมดก็น่าจะถูกนะครับเนี่ยตัวจริงนะมีตาปั๊มมาเลยไม่หมดอายุไม่ได้ไม่ได้ผมต้องเช็ค ID เดี๋ยวผมพลาดอีกรหัสของเจ1568 9475 5236เอ้าถูกต้องครับเจ๊กันแน่นอนอยู่แล้วจะไม่ถูกได้ยังไงเจ๊ทำตามขั้นตอนเด๊ะว่าแต่พ่อหนุ่มหน้าคุ้นๆนะเอาหน้ามาใกล้ๆกระจกให้เจ๊มองได้ไหมพอดีตาเจ๊มันดวงน้อยนะ <laughs> โอ้ตาก็น้อยจริงนะแต่ <laughs> ผมขอนั่งตรงนี้แล้วกันละครับเจ๊ <laughs> ยังไงก็ยินดีต้อนรับกลับนะครับ ไปเลยเจ๊โอ้ย ผมไม่มีดอกงูแถวนี้นะ เงอะผมเป็นหนอนหน่อย <laughs> อุ๊ยอ้าว
สวัสดีเจ้ามนุษย์
สวัสดีครับคุณโตปอม <laughs> ไม่ต้องมาทำรอยยิ้มพิมพ์ใจเลยนะตัวจริงเพิ่งเข้าไปว่างหั่นเลยครับโหมดนี้ถ้าผมพลาดแม้แต่คนเดียวคือผมถูกฆ่าทันทีครับนั้นการันตีได้เลยว่าคนที่เข้าไปเมื่อกี้ของแท้ส่วนเจ๊คนนี้ของปลอม
ใจเย็นๆลองดูเอกสารก่อนทุกอย่างมีตาปั๊ม ลักษณะของฉันก็ถูกต้องนะ รอยยิ้มกว้างถึงหู ขุมตาแหล แต่ดวงตาเหลือง และก็มีขี้ไก่เดือนยักษ์ทั้งหัวเจ็ดโต
โอ้โหขี้ไก่เดือนมาซ่านก็โตไงแต่ละบาทบ่แมนได้น่ะมันงูคักๆว่าขี้ไก่เดือนจังได <laughs> จังไดก็โชคดีนะตัวปลอมงี้
โอ้สวัสดีครับคุณมากาเลเต้ว้าวป้าโถ ซุมือนี่พกสัตว์เลี้ยงหลายเนาะครับต้องหัวน่ะ
สวัสดีคุณ เจ้าหน้าที่ ไม่เจอ กัน โดนเลย
โอ้ยเบียนครับบ่พ่อกันก็ต้องโดนเลยนะครับผม
คาถาขับไล่ที่69จ้ำจี้มะเขือเปาะแปะกระเทาะหน้าแว่นพายเรืออแดนโอ้ บทสวดบอกอายุ
ทุกอย่างเรียบร้อยแล้วได้ขอตัวไปพักก่อน
โอเคครับอ้ายโอ้ยถ้าล็อกต่อสักหน่อยเยี่ยมยอมมองนกกระทองล้อหู้เนี่ยใช่ไหมวะ <laughs> อุ๊ย ทักทายจ้าเจ้ามนุษย์ ทักทายครับคุณโอ้เขียวมาเลยนะครับเนี่ยคุณอิสตาหรือเปล่าเอาเป็นว่าชื่อคุณอิสตาแล้วกันนะครับผม ในรูปก็ตรงกับหน้านะมีตาปั๊มดีๆด้วย ในนี้ก็มีตาปั๊มเหมือนกันบอกว่าอยู่ชั้นที่3ห้องที่2เหรอ ในใบก็แจ้งว่าจะกลับมาด้วยแฮะ ชั้น3ห้องที่2เฮ้ยอยู่เพียงลำพังบ่าเวเลยนะครับในข้อมูลบอกว่าเจ๊แกสามารถทำให้เกิดศัตรูพืชทำให้เกษตรแบบว่าวินาศสันตโลตายไปหมดเลยอย่างนี้เหรอลักษณะของเจ๊จมูกยาวแล้วก็รอยยิ้มที่กว้างและยาวด้วยอันนี้ยิ้มถึงหูของจริงเว้ยมีศีรษะหัวกลมกลมเลยนะแต่ถ้าตามรูปก็ตรงนะผมหยิกตาโตโอ้โหใช่ครับขุมตาใหญ่แต่ดวงตาน้อยๆนึงนะครับตรวจสอบ ID สักหน่อย 9452 6985 8896 ID ถูกต้องนะครับเนี่ยทำไมมันนานขนาดนี้เฝ้าๆได้บ่ ผมเฝ้าให้อยู่ครับเท่าที่เช็คเนี่ยทุกอย่างถูกต้องเลยนะครับมันก็แน่นอนอยู่แล้วล่ะเพราะฉันคือปีศาจแห่ง วัชพืชไงแล้วเขียวขนาดนี้นี่อ๋อรู้เลยปีศาจจากน้ำขี้สีกเนี่ยมาครับผม <laughs> ไปถูกต้องแน่นอน กลับมา1 2 3 4คนละเอ้ยครึ่งทางแล้วเว้ย
ไงเจ้ามนุษย์
สวัสดีครับคุณพี่ตาหยืดโอ้โหไหวมันว่าหน้าตาคือสิรับเถอะเนาะใน ID บอกว่าชื่อตู่ตัด บอกเฮ้ยตู่จังใดล่ะบอซื้อนี่บ่ดี <laughs> ต้องตู้ตัส มันจะตัสเอ็ดก็ไม่ได้ตู้ตัสเฉยๆโอ้แม่มันว่าอ่านผิดขอโทษนะครับผม <laughs> บัตรยังไม่หมดอายุมีตาปั๊มมาด้วยนะครับในใบรายชื่อก็แจ้งว่าจะกลับมาโอ้ ในเอกสารบอกว่าอยู่ที่ชั้น3ห้องที่3นะครับในประวัติบอกว่าพี่เกนั้นคือผู้ทำลายร่างโอ้โห บ่ธรรมดารูปลักษณ์หน้าตามีรอยสักอยู่บนหน้าหมายถึงว่ารอยที่เป็นลูกศรชี้ขึ้นชี้ลงอะนะใบหน้าที่จริงจัง จริงจังโอ้โหจริงจังบ่นี่มือสิรับจริงๆล่ะผมว่าจมูกยาวฟันคมผมยาวฟันคมงั้นเหรอผมจำไม่ได้ว่าฟันพี่คมหรือเปล่ายังไงรบกวนพี่ตู้ครับยิงแค้วให้ผมเบิ่งหน่อยได้ปะครับ
ข้าไม่มีปืนหรอกนะ
แล้วอ้ายสิเอาปืนมาเฮ็ดหยังล่ะครับ
ก็เจ้าบอกให้ข้ายิงแค้วนี่นะ
โอ้ยบ่แม่นจังซั่นครับ <laughs> หมายถึงว่าอ่าน ยิงฟันนะครับยิงฟันน่ะ
ข้าก็พอเก่งทางด้านเพลงดาบอยู่นะ
บ่แม่นฟันแบบฟันดาบฟันอะไม่ใช่หมายถึงว่าอะขอดูฟันอ้ายหน่อยครับ <laughs> พูดคำนี้ดีกว่า
อ๋อเจ้าจะดูฟันของข้าสินะ เองอะทุกอย่างถูกต้องใช่ไหมหมอโดฮะ
อ๋อครับแค่ก็แหลมดีนะครับผมโอเคครับ ก็น่าจะถูกต้องนะเนี่ยตรวจสอบ ID 789586413294 ID ถูกต้องนะครับทุกอย่างน่าจะถูกต้องยินดีต้อนรับกลับนะครับสุดหล่อตาเหยิดนะ โชคดี โอ้ยเขาจะหลับอยู่แล้วน่ะ อะไรปีศาจแห่งการทำลายล้าง ทำลายใครได้เดี๋ยวตัวปลอมเหรอตัวปลอมเหรอครับเนี่ย ไม่นะ ผมผิดตรงไหนเนี่ย doppelganger จับได้2ถูกต้อง แล้ว ยังไงเกิดอะไรขึ้นไหนดูสิ อะชื่อผิดโอ้ยให้ตายสิไม่ได้เช็คชื่อผมมองแบบผ่านๆแบบผ่านๆแล้วกว่าสายตาไม่ได้เช็คทุกตัวอักษรน่ะ โอ้ครับเดี๋ยว part นี้เขาจะจบที่นี้ก่อนแล้วกันนะครับหากใครถูกใจชอบใจไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยแล้วกันหากใครอยากให้มีตอนเร็วคอมเมนต์บอกได้เลยครับว่าอยากดูอีกแบบจ้าจ้าปฏิโทปฏิเทไม่ต้องพิมพ์ยาวขนาดนี้ก็ได้นะแค่พิมพ์ให้ผมรู้ว่าอยากจะดูต่อนะครับผม <laughs> โอเคครับวันนี้ผมต้องลาไปก่อนอย่าลืมกินไก่ทอดอย่าลืมทอดไก่กินสวีดัสสวัสดีทุกคนครับ